ขอบคุณพี่มากนะที่เข้ามาในชีวิตฉันน่ะ ขอบคุณที่คอยดูแลฉันเป็นอย่างดี พี่เอ็ม พี่เอ็มเป็นไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ก้อย
อ้าวพี่เอ็ม มาได้ไงเนี่ย พี่ยังไม่หายดีเลยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากี่ท่านคะ
สี่คนครับ
ค่ะ นั่นเชิญทางนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ตามเขาไปดิพี่ ฉันไม่นั่งไง พี่เอ็มมองตาไม่กระพริบเลยนะ ชอบอ่ะดิ
เองนี่มันรู้มากจริงๆเลยนะ อ่ะดื่มดื่มดื่ม
ผมจองคนนี้นะพี่เสื้อดำโคตรเหมาะเลยอะ
แล้วแต่เองฮะ
แล้วพี่ตีกับไบร์ทอะไม่สนใจใครบ้างเหรอฮะ
โอ้พี่มาเที่ยวชิวๆสนใจใครหรอก
จ้าไบร์ทอะ
ก็แค่มาเปิดหูเปิดตาเฉยๆครับพี่
ครับ เอ้านี่ก็ตกหลุมรักเขาแล้วมั้งเนี่ย ให้ผมเรียกสาวๆให้ปะ
จะดีเหรอกอม
สวัสดี สาวๆเชิญนี้หน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนุ่มๆ
เชิญเต้นด้วยกันหน่อยครับ พอดีพี่ผมเขาอยากรู้จัก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแหม น่าอิจฉาเจ๊ก้อยอ่ะ มีคนมาส่งขนมทุกเย็นเลยอ่ะ
จริงแก ว่าแต่เขาทำคะแนนซะขนาดเนี้ย ใจอ่อนมาหรือยังล่ะเจ๊
โอ้ยแก ยอมให้มารับมาส่งขนาดเนี้ย ฉันว่าต้องมีโอกาสบ้างแหละ
พูดมากจริงๆนะพวกเธอเนี่ยไปไปไปเข้าร้านไปเตรียมตัวกันได้แล้ว
จ้า ไม่เป็นก้างหรอกจ้า ไปเถอะพวกเรา
ทู่มาก็ไล่
น่าเบื่อคนมีความรักอ่ะ
เชิญจ้ะ
ไปจ้ะ
ขอให้รักกันนานๆนะจ๊ะอีเจ๊
น่าเบื่อ
มาทุกวันเลยนะจ๊ะพี่ไม่เหนื่อยหรือไงกัน
ไม่เหนื่อยหรอกจ้าไม่มาได้ไงพี่กลัวก้อยจะลืมหน้าพี่
ลืมอะไรกันล่ะพี่เอมพี่อย่าเล่นมารับส่งฉันทุกวันขนาดเนี้ย
แหมพี่แซวเล่นนะอ่ะนี่ ขนมพี่เอามาฝากแล้วก็เอาไปฝากพวกน้องๆด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ เออแล้ววันนี้พี่จะเข้าไปดื่มข้างในไหมล่ะ
คืนนี้พี่คงไม่เข้าไปหรอกเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อแต่เดี๋ยวตอนเลิกพี่กลับมารับ
ถ้าพี่มีธุระไม่ต้องมารับฉันก็ได้นะเดี๋ยวฉันกลับกับน้องๆมันก็ได้
ได้ไงล่ะจ๊ะพี่มาได้ยิ่งช่วงนี้พี่ต้องรีบทำคะแนนก้อยจะได้ใจอ่อนกับพี่สักที ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเลิกงานแล้วพี่มารับนะ
จ้ากลับดีนะ
จ้า
บ๊ายบาย
ก้อยเราสองคนจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะ ทำอะไรอยู่จ้าคนสวย
อุ๊ย ตกใจหมดเลยพี่เอ็ม เล่นอะไรเนี่ย หิวไหมพี่เดี๋ยวฉันให้เด็กไปยกของว่างมาให้ก่อน
ได้จ้ะ ว่าแต่พี่ให้ก้อยอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้ก้อยเบื่อไหมอ่ะ
ก็นิดหน่อยจ้ะพี่
เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่พาก้อยไป เที่ยวแก้เบื่อเดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้งพี่อยากให้ก้อยมีความสุข
ทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขและอยู่สุขสบายดีนะพี่ขอบคุณพี่มากนะที่เข้ามาในชีวิตฉันน่ะขอบคุณที่คอยดูแลฉันเป็นอย่างดีเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
พี่ก็ต้องขอบคุณก้อยนะที่เลือกพี่เป็นคู่ชีวิตอะ
ก็พี่ดีกับฉันขนาดเนี้ยจะไม่ให้ฉันเลือกพี่ได้ยังไงล่ะและที่ฉันตัดสินใจเลิกทำอาชีพนั้นน่ะก็เพราะว่าฉันน่ะอยากจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีของพี่ไงล่ะ
ขอบคุณมากนะก้อย
พี่เอ็ม พี่เอ็ม พี่เอ็มเป็นไรอ่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ พี่เอ็มอย่าเป็นไรนะ พี่เอ็มฉันรักพี่นะพี่เอ็มพี่เอ็มอย่าเป็นไรนะ ช่วยด้วยค่ะ พี่เอ็ม
อาการของคุณเอ็มตอนนี้นะคะจะขยับแขนและขาฝั่งขวาไม่ได้ชั่วคราวค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมากายภาพตามที่หมอนัดเนี่ยก็มีโอกาสหายเป็นปกติค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ พอดีฉันกลัวว่าพี่เอ็มอ่ะเขาจะคิดว่าเขาพิการแล้วก็กลับมาทำงานไม่ได้เหมือนเดิมอะค่ะ
ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนนะคะถ้ามากายภาพตามที่หมอนัดทุกครั้งก็จะหายเป็นปกติค่ะ
ค่ะโล่งใจไปทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ อ้าวพี่เอ็มตื่นแล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวกับยำให้กินนะ ข้าวมาแล้วจ้า เดี๋ยวพี่ทานข้าวก่อนนะ เป็นไงบ้างพี่ เดี๋ยวฉันไปซักผ้าก่อนนะพี่ พี่นอนพักผ่อนนะ พี่เอ็ม เดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนนะพี่ เดี๋ยวฉันมานะพี่นะ พี่เดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา
ก้อยลำบากแย่เลย พี่โดนฟ้องล้มละลาย บ้านก็โดนยึด
ไม่เป็นไรหรอกพี่ พี่พักผ่อนเถอะ อย่าคิดมากนะ ฮัลโหลค่ะ มาถึงแล้วเหรอคะ แหมพี่นี่ตรงเวลาทุกวันเลยนะ รอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวฉันรีบลงไปค่ะสวัสดีค่ะ พี่เอ็มเดี๋ยวฉันไปข้างนอกแป๊บนึงนะพี่
จะไปไหนเหรอก้อย
ไปธุระนิดหน่อยอ่ะพี่เดี๋ยวฉันกลับมา
แต่เดี๋ยวนี้ก้อยออกไปข้างนอกทุกวันเลยนะไปที่ไหนกับใครอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยพี่ฉันต้องรีบไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันมานะ เป็นไงบ้างพี่วันเนี้ย ดีขึ้นยัง เดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา
ไปคุณก้อย
ก้อย
อ่ะพี่เอ็ม
อ้าวเอ็ม
มาได้ไงเนี่ย พี่ยังไม่หายดีเลยนะ
ถ้าพี่ไม่ตามมาพี่จะรู้เหรอว่าก้อยกำลังจะทิ้งพี่ไปคบกับพี่ตีอ่ะ
เอ็มนายใจเย็นๆนะ นายกำลังเข้าใจผิดเดี๋ยวรอฟังก้อยอธิบายก่อน
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่เอ็มฉันน่ะไม่ได้จะทิ้งพี่ฉันแค่มาทำงาน
ใช่
ไม่เป็นไรถ้าก้อยเห็นว่าพี่ตีเขารวยกว่าพี่ก็ไม่ว่าอะไรนะ ตอนเนี้ยพี่มันก็แค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
ไปกันใหญ่แล้วพี่เอ็ม
นั่นสินะตอนที่พี่รวยอ่ะก้อยก็อยากอยู่กับพี่แต่ตอนเนี้ยพี่จนเป็นใครก็คงไม่มีใครอยากอยู่กับพี่หรอก
ไม่ใช่นะเอ็มเอ็มฟังพี่ดีๆนะตอนที่เอ็มไม่สบายเนี่ยก้อยเขามาขอทำงานกับพี่มากู้เงินพี่เพื่อไปประคับประคองบริษัทของเอ็มแล้วตอนนี้นะบริษัทของเอ็มก็กลับมาฟื้นกิจการได้เหมือนเดิมแล้ว
จริงเหรอก้อยแล้วพี่จะไม่เป็นภาระของก้อยใช่ไหม
ฉันไม่เคยคิดว่าพี่เอ็มเป็นภาระของฉันเลยนะพี่ไม่ต้องห่วงถึงพี่จะไม่หายอ่ะฉันอ่ะก็ไม่ทิ้งพี่ไปไหนหรอก พี่อ่ะเป็นคนที่ดึงฉันขึ้นมาจากการทำงานแบบนั้นทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นพี่ก็คิดซะว่าพี่อ่ะก็พักผ่อนไปก่อนแล้วกันแล้วให้ฉันอ่ะทำงานรอพี่ไปก่อนไง
ขอบคุณมากนะก้อยที่ทำเพื่อพี่ขนาดนี้พี่รักก้อยนะ
ฉันก็รักพี่จ้ะ
เข้าใจกันก็ดีแล้ว